ไม่ใช่ ในตอนนี้เราถึงไหนแล้วเนี่ย เรา player เท่าไหร่เนี่ย เราเป็น player หมายเลขสองร้อยอ่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ วันนี้เรามาเกม
สวัสดีครับ
เรามาอยู่ใน Shrimp Game นะ ไม่ใช่ Squid Game นะ เป็น Shrimp Game
ชิ้นเกม
อ่า เกมกุ้งหรือเปล่า ไม่ใช่เกมปลาหมึกนะ
รู้สึกว่าเหมือนเกมปลาหมึกมากกว่าเลยนะ
อ่ารับรางวัลไม่ได้เอาไปไงต่อ นี่ไง เขาบอกว่าต้องไปแปด player start กด shift เพื่อวิ่ง กดกระโดด กด shift วิ่ง อืม
อืม
ก็มาถึงเราจะเข้ามาเพื่อทำภารกิจ รอคนให้ครบก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอเวลานะ รอเวลานับถอยหลังนะ เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้เงินรางวัลนะ
เหรอ
เราเป็นผู้เล่นหมายเลขสองร้อย เป็นไงล่ะ
ส่วนคนอื่นล่ะ
เราใส่
แต่ว่า
เรามีใส่แว่นด้วย
ใน ในเกมมีมีผมมีมีผมสีม่วงด้วยนะชื่อว่าเบลเล็กเจเทโรนั่นไงนั่นไง
ไหน คนไหนคือบัลเล็กจากเทคโทคืออะไรอยู่ไหน
นั่นไง
เนี่ยเหรอ
นี่ไงนี่ไงนั่นไง
อืม
นั่นไงเขาก็ทำอันนี้ด้วยนะเหมือนเหมือนเล็กตะซอยอ่ะ
อื ม ทำไมเวลากระโดดแล้ววิ่งมันจะก้มๆล่ะ อีกสิบห้าวินะ อีกสิบห้าวิ เราจะได้ไปแล้วกันต่อ
นี่เหมือนสควิดเกมเลยนะ
ใช่ คล้ายๆกันแต่คือ Shrimp Game
มาแล้ว
Teleport ด่านแรกเราจะเจออะไรกันนะ
อ่ะ
เออ คืออะไรอ่ะ ต้องทำยังไงอ่ะ พ่อไม่เคยเล่นนะเนี่ย พ่อมาเล่นเกมแรกเลย พ่อมาเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย โอ้ มีช้อปปิ้งด้วยเหรอ ช้อปปิ้งทำอะไรได้ อ้าวไม่ทันละ
เอา บอแล้ว
เฮ้ย ผู้คุมมา เหมือนในหนังเลย เฮ้ย
ตายแล้ว
นี่ฉันอยู่ไหน
งานเข้า
นี่ฉันอยู่ไหนกันเนี่ย ทำไงดี เออ ฉันแปลไม่ออกน่ะ กด skip เลยได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาวะไม่เอาวะอีพวกคุณอย่านะอย่ามายิงผมนะ
เออ
เอา
ต้องชนะหกเกมนะ ถึงจะได้รางวัลน่ะ
อ๋อหกเกมเลยเหรอ
ใช่ โอ้ เกมแรก
โอ้
นี่มัน
ยังพี่
โกโกวาหรือเปล่าน่ะ โฮชีเพียสุมิดา โอ้โห หน้าตาเหมือนมากเลย ใครทำโมเดลเนี่ย
ว้า
เก่งจริงเลย
ตายแล้ว
โกโกวาโกชีเพียสุมิดา
งาน มีเวลาให้ห้าสิบวิ
พ่อ พ่อเคยดูหนังนะ มันต้องวิ่งแล้วหยุด ไปแล้ววิ่ง วิ่ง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 
ทำอาหารมาหยุด
หยุดตอนไหนอะ
หยุดตอน
โอ้ย โอ้ดีนะพ่อหยุดทัน
เออมีคนโดนยิง
ใช่ ไปเร็วไปเร็ว
แต่ว่าสู่เร็วเหมือนเตอร์แฟตเลยนะ
โอ้ย
แต่ว่า
พ่อแอบข้างหลังนะข้างหน้าเขาบอกนิ่งไว้
แต่ว่าเรามีมันมีการผลักด้วยนะ
ใช่ อุ้ยพ่อแอบข้างหลังมีคนมีคนยืนบังให้เรา เขาบอกนิ่งไว้ เย้ โอ้โห
กว่าจะรอด
โอ้ยนิ่งไว้ ฉันเคยผ่านเกมนี้มาก่อน
เรียบร้อยมีคนโดนยิง
เรามายืนเท่ดีกว่า นิ่งไว้
เราเหยียบลำพีเลยเราเหยียบลำพีได้นะ
เอ้ย เฮ้ยทำไมคนนั้นคนนั้นนอนล้มอย่างนั้นนะ
เพราะว่าโดนผลักไง
เขาล้มเหรออ่ะผลักผลักได้ด้วยเหรอผลักไงอ่ะ อ๋อล้มจริงด้วย เย่ทุกคนผ่านแล้ว
แต่ว่าถ้าโดนตายอ่ะถ้าโดนยิงอ่ะก็จะเข้าศพเลยนะ
เหรอ
ใช่จริง ต่อไปคืออะไรอ่ะ
เพราะว่าพ่อก็ไม่เคยพายูสุไปดูหนังนะทำไมถึงรู้เยอะจังอ่ะ
โอ้
โอ้ดูเงินหล่นมาสิ
เงินหล่นมาแล้ว เงิน จะได้รางวัลเป็นเงินนั่นไง
พุจ่อ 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 พ่อจะผ่านถึงด่านไหนเนี่ย
ถึงที่เงินจะเต็มแต่ว่าใครชนะก็คือได้เงินไง
หรอ
ใช่ยูสุรู้ ยูสุเคยดูพี่ต่อไปโดทำลายยังเอา
เย้อ้าว ทำไมเป็นด่านเดิมล่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออ๋อ อ่ะสุ่มเลือกเอาไหนหนึ่งสองสามสี่ เอาไหน
สี่
อันสี่นี่เหรอ โอเค โอ้ยพอได้วงกลมอ่ะเล่นยังไงอ่ะ
ก็หมุนไง
เหรอ
หมุนง่ายจิ๊บจิ๊บ
อ่ะ งั้นอย่าเพิ่งเอาแขนโดนแขนพ่อนะ ทำไงต่ออุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ก็คือ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ โอ้มาแล้ว
นี่ไง โอ้
อ๋อนี่ไงเข็มจิ้มเออ
วงกลมก็ง่ายเหมือนกันนะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เอ้า
เราต้องค่อยๆจิ้มไปอ่ะ นี่ไงโอ้ดีนะเป็นวงกลมเนี่ย
ถ้าเป็นถ้าเป็นล่มนี่แย่เลยนะ
ใช่พ่อจะทำทันไหมเนี่ย
เนี่ย เหรอ
อย่าอย่าชนแขนพ่อนะไม่งั้นเดี๋ยวจะ พ่อจะจิ้มไม่ถูกนะ มันจะระเบิดนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยูสุดูเวลาให้พ่อหน่อยเหลือกี่วิแล้วขวาบน ต้องขวาบนเหลือเท่าไหร่แล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้ยเอ้ย ใช้ด้วยเอ้ยจะไม่ทันแล้วจะไม่ทันแล้ว
จะทันแล้ว
เย้โอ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 ้ฉันรอดโอ้ย
พอจะรอด ต่อ ต่อไปอ่ะเกมอะไรอ่ะ
ด่านต่อไปเป็นด่านอะไรยูสุจำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้อ่ะ
อ๋อพ่อก็จำไม่ได้หรอก
เงินอาจจะหล่นมาทางนี้นะ
ไหนมาดูเงินสิ
โอ้ ก็ยังเหลือเท่าเดิม อ่ะเดี๋ยว เราถือน้ำตาลได้ด้วยเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ย
อุ้ยมีน้ำตาลมาด้วยฮันนี่คอม โอ้ยกินเลยงำงำ กินไปแล้วอ่ะพ่อกินไปแล้ว
โอ้โห นี่ผู้เล่นนี่ผู้เล่นยิงแน่ถ้ากินไปอ่ะ
เราคือผู้เล่นศูนย์สี่ห้านะ
เอา
นี่ผู้เล่นศูนย์สี่ห้า
หมายเลขสี่ห้าหกเหรอ
ศูนย์สี่ห้านี่
ศูนย์สี่ห้า
แล้วเราต้องไปไหนต่อ
ถ้าเป็น นอนไง
เหรอถึงเวลานอนแล้วเหรอ
เอานี่ไงเอาเดี๋ยว
ไม่ใช่
เอา
ไปด่านต่อไปต่างหากผู้คุมมาเต็มเลย
มาเป็นกี่ตัวเนี่ย เอาเรา
นี่พ่อเดินนำขบวนมาเลยเอ้
นำขบวนเลย
เอ้ ใช่ใส่แว่นด้วยเท่อยู่คนเดียวเลย
เท่อยู่คนเดียวเลยคนอื่นไม่เท่อ๋อ
อะไรอะเล่นยังไงอะ
ก็เดินไง
ไป ติงตริงติงติงตริงติงติง ติงตริงติงติง ทำไงอะ
โอ้
อ๋อปลาตักจีเหรอฮือจ้าตุ้มนี่ไง ฮือ
โอ้ชนะ
ชา ฮือ อาชาเรียบร้อยไปได้อืม
โอ้ พ่อเร็วตัวแฟต
อืมอันนี้เล่นยังไงอ่ะ
เย็น
อืม
โยนปลาเป้า
หลอดที่สี่ เย้ไปเลย
ต่อไปอะไรอ่ะ
อันที่สามคืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร เฮ้ย
โอ้
ฮะเล่นยังไงอ่ะ หนึ่ง เอ้ย ฮึบ ฮึบ อ๋อมาเก็บเหรอฮึบ ฮึบเอ้ยเอ้าเสร็จแล้วไปแล้ว
แค่โยนแล้วก็รับไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จับแล้วก็โยนแบบนี้
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อลูกคางลูกคางเฮ้ย ปิ้ว อันนี้คือผ่านแล้วเหรอใช่ไหม เย้ลูกข่างก็ผ่านเลยอันสุดท้ายคืออะไรอ่ะ
มันไม่ใช่อันซ้าย
อันอันที่ห้าคืออะไร อ๋อเตะอ๋อเฮ้ย อ๋อเล่นยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไง นี่ไงต้องเป็นสีเขียวนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เย้ พ่อเดาะเก่งไหมล่ะ
ดอกเก่งมาก
โอ้ยแล้วพ่อคือเขาเข้าคนแรกเลยอ่ะยาฮูยาฮ
ลาเอา
ู
เราลอยได้ด้วยนะ แต่ว่ามันเราไม่ลอยเอาแก๊งเราอยู่ไหนอะ
เขาตามเขายังช้าอยู่นี่เราเดินเท่อยู่คนเดียวเลยนี่
แก๊งเราอยู่ไหนเนี่ย
เขายังไม่เสร็จนั่นมาแล้วมาแล้วคนนึง
แก๊งเรานี่ทำไมช้าตอนเตียมันเต่าเลยเนี่ย
มายืนหล่ออยู่กลางห้องคนเดียวเลย นี่โอ้มากันแล้วมากันแล้ว
ทำไมแก๊งเราทำไมช้าจังเหมือนเต่าเลยเนี่ยเอานี่เราทะลุคนอื่นได้ด้วยเหรอ
วิ่งผ่านไปเลย พี่เขาวิ่งไปนอนละเราไปนอนบ้างดีกว่า
ยังไง
นอนไหนนอนข้างบนไหมในนอนไงอ่ะ
นอน กด อี ไง
กด E เหรอไม่ได้อ่ะ
ใช่
นอนยังไงนะ พุชะ อุ๊บ ชะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวถึงเวลาแล้วไปด่านต่อไปได้แล้ว
เราไม่ต้องนอนแล้วเนี่ย
ใช่ไม่ต้องนอนแล้ว
เนี่ยเนี่ย พอบิ๊ก
เหลือเจ็ดคน
แต่เกิดคนที่ยังช้าตอมเตรียม
โอ้ดูเงินหล่นมาสิโอ้ โห
ต่อไปตีกันหรือเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอพ่อสู้ไม่ได้แน่เลย
ตีกันแน่นอน
ไม่นะ พ่อมาแอบตรงมืดตรงนี้อ่ะ
แอบแล้วก็ตีนั่นแหละ อะ
ไม่ใช่ เพลงติ้งดิ่งดิ้งดิ้งอ่ะ
นี่เขาให้เต้น
ไหนพ่ออยู่ไหนเนี่ยอันนี้พ่อพ่ออยู่นี่
ไอ้หลงก็เก
เออ
นิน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 โนนะปานึกชิดา
เออ เออ เราจะไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมเนี่ย ไปไหนอ่ะ
ไปที่ตู้แต่ว่ายังไม่ถึงเวลา
อ๋อต้องถึงเวลาตรงนี้เหรอ
เพลงจบแล้วก็ต้อง
วิ่งเลย
โอ้ย
เอ้
หนึ่งคนหนึ่งคน
ย ไอ้ตรงนู้นตรงนู้นประตูนู้นว่าง จ้าปิดประตูไปเลยโอ้โหโอ้โหโอ้
ปิดไป ไหน ไหนเขาดูในพ่อก่อน
โหโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
คนโดนยิงไปแล้วไหนก็ดูไหนก็ดูไหนก็ดูคนสิ
อย่าอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดนะ
ได้ถึงหนึ่งคนค่ะ
อ่า อ่าฉันรอด เฮ้ยไม่ให้มอง โอ้ดูมองมองจากทางนี้ว่ะโอ้ โอ้ท่านผู้คุมนี่นะ
ผู้คนลูกอะไรอ่ะอาจจะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนน้ำตาลมั้ง
อ๋อเล่นอย่างนี้นี่เองด่านนี้
เพราะเพลง
ตอนนี้เราเหลือกันอยู่สี่คน
ทุกคน เอาไป
โอ้ยโดนผลัก ไอ้ประตูอยู่นี่ฮ่าฮ่าพอโดนผลักก็จริงแต่พ่อรอดนี่แน่
เตเยอะ
ฮ่าฮ่านายไม่รอดหรอกคนร้ายที่มาผลักฉัน
แต่ว่าแต่ว่ายูทูบผม ผมผมผมสีม่วงอะผมไม่ได้ผักนะ
เมื่อกี้มีคนมาผลักพ่อ
ใครล่ะ
ไม่รู้พ่อมองไม่ทันเหมือนกัน แต่ว่า
อาจจะอาจจะเป็นคนอื่นนะไม่ใช่ยูทูบนะ
ใช่แต่พ่อหาห้องเจอพ่อก็เลยรอด
สายตาดีนะเนี่ยพ่อ
โอ้โห สุดยอดไปเลยใช่ไหม
ใช่
อุ้ยเหลือห้องเดียวละอุ้ยเจ้าคนนี้แหละที่ผลักพ่อพ่อจำได้เดินวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไปดีกว่าอย่ามาใกล้ฉันนะ มาใกล้ฉันนะ เย้
เอาอีกคราวนี้ ต่อให้เด่นนะเอาว้าวไปแล้ว
เออ
มีคน เอาขี้โกง
อ้าวเข้ามาพร้อมกัน โอ้ โดนผลัก เฮ้ยเขาเปิดประตูจะมาผลักเราออกไป อ่าเจ้าคนขี้โกงทำร้ายฉันไม่ได้หรอกเอื้อฮ่าฮ่าอย่างน้อยเธอต้องเสมอกับฉันแหละ ฮ่าฮ่าไม่ได้ไม่ได้กินฉันหรอก ไม่ได้กินฉันหรอกฮ่าฮ่าไหว ทำไมพ่อแพ้ล่ะ <laughs> อ๋อแพ้ด้วยกันทั้งคู่เลย เออ
อย่างเข้าเข้าสู่ซักซีดี
อ้าว เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ชุดเรา ชุดเราหายเลย
ใช่
ต่อไปอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าบอกนะว่าไม่ชนะ ได้เสมอ
โอ้ยอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้แพ้ทั้งคู่ไง เพราะว่าปิดประตูพร้อมกันตอนอยู่ด้วยกัน อ่าก็ สำหรับ อี พี ศูนย์แล้วกัน อี พี ศูนย์ก็เล่นแค่นี้พอก่อน
อะไรอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าถ้าถูกใจก็คอมเมนต์กันไว้ครับ บ๊ายบาย